ก็สวัสดีลูกค้าครับผม สวัสดี FC จ่าจึ๊เชียงกงบุรีรัมย์ครับ ก็วันนี้พามานำเสนออีกหนึ่งคันครับผม เคยเป็นเจ้า10ล้อ เทเลอร์ หลงนะครับผม เป็น10ล้อมิตซู ก็คันนี้เพลาเดียวครับ ก็คันนี้ภาษีขาด1 ปีครับผม สีขาด1 ปีเป็นยางเป็นยาง1,100ครับ เบรก ดิฟฟี่ครับผม สีสันได้สวยครับ สีสันลายได้สวย เป็นลงภายในก็ ยัง เก็บเดี๋ยวเก็บให้ครับผมแล้วก็ มาดู แพรเป็นเหล็ก H-beam ครับ H-beam หน้าแปด หน้าแปดครับแล้วก็ เหล็กสอดเป็นเหล็ก สี่ เหล็กสี่ ก็คันนี้ เปิดราคาที่ 325,000 บาทครับ ก็รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นทุกรุ่นเหมือนเดิมครับผม ถ้าได้สนใจก็ โทรสอบถามได้ครับเทเลอร์ก็มีให้เลือกอยู่2 คันครับผม หรือโทร 061 ครับ 108 8533 ครับรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นทุกรุ่นครับ ก็ถ้าสนใจก็มาชมได้ตัวจริงที่ร้านครับร้านตั้งอยู่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ เส้นบุรีรัมย์นางรองครับผมก็ หลักกิโลเมตรที่15ครับก่อนเข้าเมือง15 โล ก็ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ